โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมจะสอนวิธีทำให้บินไวๆนะ แบบเนี้ยท่านผู้ชมดู อันนี้คือยังไม่ไวนะ ใช่ อันนี้คือยังไม่ไว วิธีก็คือท่านผู้ชมเห็นไอ้เห็นในเห็นในตัวนี้ไหม เนี่ย คือผมแนะนำห้ามฟาร์ม speed นะ ให้ฟาร์มพวกกระโดด คือคือแบบปกติอ่ะ คนส่วนใหญ่เขาจะคิดผิดว่าบินเร็วจะต้องฟาร์มวิ่ง มันต้องฟาร์มกระโดดนะทุกคน เนี่ย ผมถ้าผมก็หา ที เอฟ เค เลย เนี่ย คือแบบถ้าเราต้องฟาร์มไปเรื่อยมันถึงจะใส่ไอ้พวกอุปกรณ์นี้ได้อะเนี่ยผมคูณแค่หกสิบสี่นะเดี๋ยวของไอ้ super power original ของผม สามสิบ เอ็ม แล้วมันกระโดดอะจะไม่ผิดอะแล้ว speed สิบสอง เอกว่า M คือใช้ไอ้อันลูกแดงเนี่ยแล้วอะคือวิวิวิธีนะก็คือแบบสมมุตินะ ผมไปฟาร์มไม่ตรง คือไอ้ตรงแถวเนี้ยมันจะมีที่ฟาร์มน้ำแข็งอะอันนี้คือฟาร์มได้แค่กระโดดอย่างเดียวนะ คือปกติผมจะฟาร์มวิ่งไปด้วยกระโดดไปด้วยเข้าใจปะแบบเนี้ยเดี๋ยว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 ให้ดู อธิบายไปง่ายๆนะ วิธีบินไวคือต้องท่านท่านผู้ชมต้องฟาร์มกระโดดนะ เนี่ยโอ้โหแรงไอ้นี่เลยวะผมผมก็มีแล้วแต่ผมไม่อยากใส่ เดี๋ยวเขาหาว่าเทพเกินไป ผมรับไม่ได้ เนี่ยท่านผู้ชมก็ฟาร์มอย่างนี้ ใส่ของอันที่ใส่ได้แล้วก็ auto กระโดดอย่างนี้ อันนี้คือผมคิดค้นเองนะ พอดีผมเผลอไปทำในโทรศัพท์มันจะฟาร์มยากนิดนึง แต่ในคอมก็ท่านผู้ชมก็ใช้อะไรได้เลยทำอย่างเงี้ย ให้มัน auto อ่ะ เออหรือว่าบางคนก็ใช้ macro แต่ผมแนะนำว่าอย่าใช้อาจเดี๋ยวอาจจะเกิดโดนแบนได้ เพราะ macro ใช้กับเกม Bee Swarm เท่านั้น ตรงนี้ก็ทำได้แต่มันจะไม่ได้ค่าไอ้ บี ที อ่ะเนี่ยแต่ไม่ให้หายเขาได้วะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมใช้ ที พี ไอ้ใช้ไม่ได้อะเฮ้ยตรงนี้ก็ฟาร์มไม่ได้แต่ผมไม่รู้พิธีฟาร์มแล้วส่วนใหญ่ผมฟาร์มนี้ แล้วมันจะมีที่ฟาร์มลับตรงนึงอ่ะอยู่อยู่ด้านบนเนี้ยมันไม่ใช่ที่ฟาร์มลับมันเป็นแบบ นี่ไง ที พี มา แล้วท่านผู้ชมก็ auto กระโดดเลย อ้าวล่วง ของผมเป็น บี หนึ่งนะ เกมนี้ผมไม่ได้เติมนะ ผมบอกหลายครั้งแล้ว เอ้าฮั่นเอ้าทำไมล่วงมาวะ เอ้าอ๋อ ผมเปิด ที พี อย่างโง่ เนี่ยท่านผู้ชมว่า auto กระโดดนี้เลย เดี๋ยว ปรับให้มันช้าๆอ๋ออ๋อนี่ไงเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมก็ auto กระโดดแต่ผมแนะนำให้ auto กระโดดด้วย auto วิ่งด้วยเพราะว่าได้วิ่งไวๆ ของผมมันเป็นออร่าม่วงๆ แล้วก็จะเป็นสายฟ้าแบบกว้างขึ้นเพราะว่าของผมมันเป็น สิบ บี แล้วไง โอเคปะเฮ้ยผมไม่กล้า reset เนี่ย เพราะว่ามันมี quest โคตรสุดยอดมาก แล้วไอ้ power psychic ด้วยฟาร์มโคตรยาก คลิปนี้ผมจะสอนเพียงเท่านี้บ๊ายบายคุณผู้ชม